นึกว่าหาจนเมื่อยแล้วพอแล้ว
เจอพ่อนี่คือเจอ
<laughs>
เจอ
ข้างนอกเย็นกว่านี้หน่อย บัวกับมือบัวต้องอยู่ในมือ
เอาแวนนะบ่แวนบ่เอาบ่
บวกล้างตา
เอาที่
แวนแวนต้องล้างก่อน
ลืมเอ้ยลืมแหวน
ล้างก่อนไหม
ลืมตาครับ
เช็ดเช็ดก่อนไหม
ลืมตา
เช็ดหน้า
คะเช็ดแว่นก่อนไหม
เอ
ลืมตาแต่มอง้ไม่เห็น
ยลืมตา
เช็ดหน้า
ลืมตาแต่มองไม่เห็นเพราะลืมแว่น
โอ้ยลืมหยอดตา
น่ะ
ไป
น่ะ อุตส่าห์หาจนพ่อนะ
อยาก
อุตส่าห์หาจนพอแล้วมันลืมหยอดอีก
อยากก่อนไหมครับ
คือหาจนเมื่อยแล้วหมดแรงหยอดแล้ว หาพอแล้ว
อ่ะพอแล้วหาจนพอแล้วลืมหยอดเลย
ไม่ลืมง่าย
ลืมง่าย
ยินดีแบบเอ๊ะ นึกว่านึกว่าจะทำอะไรนะ นั่งคิดอยู่
อ๋อจะลืมตา นึกไม่ออกว่าจะทำอะไรโอ้
นั่งคิดเอ๊ะไม่ทำอะไร
จะลืมตาเองอ่ะ
เดี๋ยวนี้เริ่มแบบ
แหมเว้ย ลืมไป ลืมอะไร ลืมตาจะลืมตาลืม
ตา
ลืมไป
โอ้ยลืมไปจะลืมอะไรจะลืมตา
แปลว่านอนอยู่ดิฮะ
เฮ้ย
ไม่ได้ลืม
ไม่ได้ลืมตาเหรอไม่ได้ลืมก็จะลืมตาแต่มันลืมอ่ะ
แต่ว่านั่งสมาธิอยู่
แปลว่ากำลังหลับอยู่
นั่งสมาธิอยู่
ฟังฟังแล้วงงนะ
เดี๋ยวคุยไปก่อนเดี๋ยวไปตักอาหาร เดี๋ยวผมอาหารหมด ไม่ทันอาหาร
อะไรตั้งแต่เช้าอย่างนี้เหรอ
ก็พรุ่งนี้ตัก
เจ็ดโมง
ก็ตักกันแล้ว
ไวเมื่อวานนี้มาไม่ทันอ่ะ
จริงอะ
โอ้
มา
ขนาดนั้น
ที่นี่
มาถึงก็
เลย
เขาไวไฟไว้โอ้คนละเรื่องเลยนะ
สิกมาตักแล้ว โอ
เกินไป้แล้ว หกโมงเลยเหรอ
โอ้โห
บ้านลาดก็เก้าโมงก็ตักได้
อืม
โอ้
อยู่กรุงเทพไม่มีทางหรอก
โอ้โห
กรุงเทพเมือง
เด็กเอาไว้
เมืองฟ้าอมร
ต้องรู้ต้องรู้สถานที่กาละไม่งั้นอด
นี่เท่าไหร่ฮะ
เดี๋ยวเราแป๊บ เต็มตัวนิดหนึ่ง
นี่ อยู่กรุงเทพต้องมีไอ้นี้เป็น option
อืม ไปไหน
สี่สิบสี่
ยังไงเราก็ต้องสวมแมส
สี่สิบสาม
ไม่นิ่งอ่ะ
สี่สิบสี่ครับ นิ่งละ
อืม
สิบห้า
สี่สิบห้าโอ้ย เราเป่าไปป่ะนี่
อย่างเงี้ย
มลพิษเรา
อืม
สิบห้าครับ สิบห้าแล้วเท่าไหร่มันจะไม่ดี
มันต้อง เจ็ดสิบแปดสิบอย่างท่านว่าแหละเดี๋ยวเช็คมาตรฐาน
เอออันนี้แปลว่าอากาศที่นี่ใช้ได้อยู่เนี่ย
เดี๋ยว
มลพิษน้อย
แหมบทในนี้อากาศไม่ได้ก็แย่สิ
อืม
แล้วไอ้นนท์เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ดีๆมันมีแล้วยังไงมันหายหมดเลย
เจ๋งไปได้ไงอ่ะ
ท่านช่างหนักแน่นไปกดสอง
นาฬิกา
กดไปกดมาไม่มีเหลืออะไรเลย
ไม่มีแสงไม่มีแสง
ไม่ไม่ไม่สาย สายมันหลุด
สายหลุดเหรอคะ
เดี๋ยวมันเจ
เอาลงไปตามอาหารได้แล้ว
เดี๋ยวมันเจ
สมณะ
เอาแมสเอาแมสมาเลยไปเดินไปดูบ้านดูเมืองดู
ประกาศ
ไปไปตามอาหารให้หมดนะ
activity ของ
เดี๋ยวก่อนฉันอันนี้
พลเมือง หยิบเข้ามาโดยไม่บอกไม่กล่าวเฮ้ยเป็นไงมา เฮ้ย
ที่เด่นนะ
where are you going
แล้วมันขึ้นมาได้ไงอ่ะมันอยู่ข้างล่างแล้วมันขึ้นมาได้ไงอ่ะ
มากระดินมากระดินค่ะ
มันมากับดิน
อืม ฮะ
มีเม็ดเม็ดเม็ดไข่มันมากับดิน
เออดูที่เนี่ยมันมันยังไงมันอยู่ที่นี่ได้ขึ้น
รถไฟ
หนาวไหมอยู่ข้าง
มาได้ไง
ขนาด
บน
บ้านลาดน้ำท่วม
กิ้งกือลอยฟ้า
บ้านลาดน้ำท่วมยังมีไส้เดือนอยู่
เดี๋ยวมีเดี๋ยวนี้มีรอ
เออไส้เดือนขึ้นไปได้ไง
ครับ อ๋อแม้แม้แม้แต่ข้างล่าง
แสดงมันเป็นแต่ ไข่มันอยู่กับดิน
ใครอยู่กับดิน
โอ้โหเจดีย์เราดำดีเหลือเกิน ดำเมียงเลย
ขี้เมียง
โอ้นี่บอกทองคำนี่ใครเขาจะไปฟังขึ้นเนี่ย ตาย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 
คนรุ่นหลังต้องมาศึกษากันว่าไอ้นี่ทำจากธาตุอะไร
อืม โอ้โหดำดีจริงๆ
เลือกเลือกหนุมานสำหรับ Santi Asoke เนี่ยเฝ้าบ้านไว้เฉยๆเลย แต่ถ้าหนุมานที่ที่บ้านลานนี่ต้อง
อ่าต้องค้ำค้ำค้ำใช่ไหม
ต้องมีรวงข้าวต้องมีเกี่ยวเกี่ยวข้าว
ท่าหนุมาน <laughs> มันลาก
อันนี้หนุมานยืนตรงหน้าผ้าพื้น
อันนี้แบบใครขึ้นมานี่ดูนะว่าดีหรือไม่ดีนะ
เฮ้ยโหละมาน แข็งแรงนะนี่โอ้โหดูนี่อนาโตมีเป๊ะเลยนี่อนาโตมีเป๊ะเลย
พระรามหรือพระลักษณ์คะ
หน้าขา มีกล้ามเนื้อนี่แสดงว่าออกกำลังตรงนี้เยอะ
พระราม เนี่ยโอ้โหเนี่ยอนาโตมีโอ้โห เป๊ะเลยเนี่ย biceps triceps โอ้โหเนี่ย มันเลือกเอานักกล้ามมานี่ว่า
ให้ความสำคัญกับมันนะ ใบเสร็จ
เลือกเอานักกล้ามมาเนี่ยโอ้โห
น้ำมัน
อันนี้ระฆังพม่าหรืออินเดีย
พม่า เออราคาอินเดียพม่านู้น นี่ราคาราคาพม่าเขาจะรูปทรงแบบนี้
อ๋อพม่าจะใช่ครับ
อินเดียแบบนู้น
พม่าจะทาสี
อินเดียแบบนี้พม่าจะแบบนี้ บอกเออก็เนี่ย ห้างเกลอุตสาห์ไปหามาบอกได้ใหญ่ที่สุดนะครับเนี่ยบอก
หาจากอินเดียเหรอนะ
อ่า จากอินเดียเลยโดยตรงเลย
แสดงว่า
บอกได้ใหญ่ที่สุดเท่านี้แหละครับ
อินเดียประดับทุกอย่างแม้แต่ระฆัง ของไทย
อ๋อ
เฮ้ยจะไปเอาลูกศรพระรามเข้ามานะ
กำลังลูกศรยังมีห้าดอกเลย
ของไทยเลยพิบูลไปนี่มีระฆัง ไม่ใช่เออ ไอ้ที่ที่คล้องนะโอ้โหคล้องยักษ์
เออเมื่อวานนี่เห็นอยู่เมื่อวานเนี่ยนี่ขึ้นมาแล้วนี่นี่นี่
ไหน อะไร
อินทผลัม
ไหน โอ้โหใบซอยน้อยเดียว ตาดี
เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็โต
ตาดี โอ้ยดินแค่นั้นไม่โตหรอก
โต
อ๋อ ฟืดๆหน่อยเมื่อกี้เป็นรูปหนุมาน
โอ้โห หนุมานไม่มีไฟนั่นรอไม่มี
ขออภัยค่ะ
หนุมานไม่มี
หนุมานไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีโควิด เอ้ย
นั่นลงมาข้างล่างเหรอ
เออ โอ้ยไม่ทันสมัยเลยเว้ยหมอนี่ โอ้ตกยุค
เราคิดเราคิดว่า นึกว่าจะขึ้นมาเดิน คิดว่าจะขึ้นมาเดิน
เออ ตกยุคตกยุคเขาจะลงไปดูตลาด ไปดูตลาด
ห้ามออกเขต
มีสอนเอาบันไดนะคะ
ของห้ามนะ
ฮะ
ก็มีเขตอะไรนะจำกัดนะครับ
ก็เราก็ไม่ไปละลาบละล่วงหรอกเขาไม่ให้ออกเราก็ไม่ออก แล้วก็อยู่ในเขต
ที่สมุทรสาครตำรวจทหารไป
เอ๊ะ ไอ้พวกนี้แต่ก่อนมันไม่อย่างนี้นี่
ปั้นก็ปั้นใหม่ครับ
เออ
ไม่รู้ใครปั้นนั่นนะ
เออฝีมือใครปั้นเนี่ย
นู่นนู่น
ปั้นใหม่
น่าจะท่านตถา
เออ
ฝีมือ
ท่านตถาเป็นคน
สงสัยท่านตถา
ไม่เหมือน
มั้งคะ
นี่ไง
พันเตทรงคิด
โอ้เว้ย
รู้เลยฝีมือไม่เหมือน
โอ้เข้าท่า
สามเสาได้สามเสาแล้ว
เข้าท่าเว้ย
เออเป็นแบบใหม่นี่เนี่ย
มีน้ำพุค่ะ
อืม ฮะ
น้ำพุค่ะ
โอ้มีน้ำปลุด้วย
เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงจ๊อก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 
โอ้มีน้ำปลุมีไฟด้วยไฟส่องด้วย ไม่เปิดไฟส่องน้ำปลุโอ้โห
ทำไม่อยู่
โอ้ที่นี่ทำให้เป็นเป็นที่แน่นอนเลย ห้ามตก
ห้ามตก
แต่ก่อนนี้มันยังมีสามารถตกได้
เรา
ตอนนี้บอกห้ามตก
ท่านไม่สนใจ
แต่ถ้าเหรียญตังหล่น
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้
เหรียญตังหล่นห้ามเก็บ
<laughs> ตังหล่นไม่ขึ้นเลย
เนี่ยห้ามตกถ้าเหรียญตังหล่นห้ามเก็บ
ห้ามเก็บ
ยังไม่ปิดตัวนี้
เก็บไม่ได้ไม่มีรูเก็บ
อ่า โอ้นี่มีกรอบนี่อีก
ยังไม่รู้ว่าเป็นเราอยู่นะต้องเตือนหน้าต่าง
โอ้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเว้ย
ขึ้นไปถึงโน่นเลย
มีกรอบอีกโอ้โห นี่
อ๋อไม่เหมือนเก่าแล้ว
โอ้
น้องกราบไม่กราบ
ไม้แผ่นนี้นี่เอ๊ะ
อย่างนี้ให้กราบกราบพระนะ
อยู่จนจะทำมาใช้งานได้ไว้ไม้แผ่นนี้
ไม้กราบพระ
โอ้โหสวยจังเลยไม้นี้
นี่อลามเลยนะเนี่ยพระเรา สีผ่องมาก
เออสว่างวับเลย
โอ้โห สว่าง
เส้นโคจรของเรา
มันมีแสงมาจากตรงนี้ฮะ
เออ
แสงมาจากข้างบน
อ๋อนี่ทองคำ
ทองคำแท้เลยเนี่ย
ดูข้างล่างมัน
จะบอกใครนะ
ครับ
เนี่ย
ทอง
อะไรใกล้ท้องฟ้าตรงเนี้ย
ทองดองนี่คือ ที่ เอาผักฟองมาดอง ผักฟองคืออะไร
เอาหินอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นฝีมือไม่ร่มหน้าเนี่ย
ไหน
สามก้อนนะครับ
ไหน
ที่ว่า
เออยกมา
มันจะมันจะถล่มเขาเขาเจาะเขาใส่นั่นแล้วเขา
สามที่ไหนเล่า
ใส่แกนใส่แกนเหล็กนะ
ใส่แกนแล้ว
พระแอบ
คุณ คุณอะไรนะ
สี่ก้อน
ฟ้า
คุณผ่านฟ้าเขาบอกว่าผมแอบใส่เองแหละครับ
เขาเจาะเขาเจาะใส่แกนหมดแล้วไม่ลงไม่รู้เรื่อง
แอบใส่เขากลัวเขาเขาไม่ไว้ใจใช่ไหม
แอบใส่แกน
สี่ก้อนที่ไหนห้าก้อนนู่นก้อนข้างบนอีกก้อน
เขาแอบใส่แกนเหล็กมาเลย
ใหญ่เนี่ยมันเก่งนะที่นี่ ก้อนใหญ่ได้ไม่ใช่เล็กๆนะไปขึ้นบน
อ้าวก้อนใหญ่ก็ไม่ใช่เล็กๆจ้ะ
ฮ่าถูกแล้วครับพูดแล้วก็ถูกอีก ก้อนใหญ่ก็ไม่ใช่
อันนี้เขาก็ใส่
ก็ต้อง
เล็ก
แกนครับเขาใส่แกน
ก็ต้องพูด ก็ต้องพูดให้ถูกๆที่
ผ่านฟ้าบอกว่าผมแอบใส่แกนเหล็กไว้แล้ว
พูดไม่เฮ้ยเงียบจังเว้ย
วันนี้วันอังคาร
อาคารทำไมต้องเงียบอ่ะ
ตลาดไม่มีค่ะ
ธนาคารทำไมต้องเงียบด้วย
โอ้
เพราะท่านต้องออกทางซ้ายมือค่ะ
ล็อกประตูอีก
เงียบ
ออกทางซ้ายมือนะคะที่จะไปได้
ตลาดไม่มีนี่ขายขนมไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยเงียบเชียว นี่ก็กั้นอีกเอ้า
เอารอดได้อันนี้รอดได้ แต่จะไปรอดนะ
มีมีทางลอดอยู่นิดนึงค่ะพระท่านคะ
ไม่มี
พระท่านคะทาง
เขาห้ามออกครับ แบบว่ากันไว้กันโควิดไว้
นี่สู้ต้นนี้ต้นนี้มันโตขึ้น โตขึ้นขนาดนี้
มันจีกันหลายหลายต้น
อ่ามันบีบ
มันจีกันหลายต้น โอ้ยมีทาง โอ้มีทาง
ทางไม่เรียบ
ทางธรรมชาติ
ช่อง ช่อง ช่องธรรมชาติ
มีช่องธรรมชาติอีกเว้ย อ้าวทางโน้นไม่มี
นิมนต์สิกขมาศตักอาหารได้แล้ว
ไม่มีทางออก ไม่มี ไปไม่ได้
ทุกที่มีทางออก
ไม่มี
ห้าม
นี่ไง
เนี่ย
โอ้ย พอท่าน พอท่านมีวิธีเหรอ
เยี่ยมมากเลย
เมนูมา แล้วเจ้าแนน เจ้าแนน
ร้านแนน
สามมายี่ห้า โอ้โห เห็ดเข็มทอง
ถึงละยี่สิบ
โอ้โห
วัน เช้าวันธรรมดานี่คนจะยังไม่มากครับตอนที่ถึงจะมีคนมามาก
เหรอ เป็นตลาดวันอาทิตย์เหรอ อ๋อนี่ตลาดวันอาทิตย์เหรอ
มีโต๊ะโต๊ะนั่นนี่ครับนี่
ร้านหน้าวัดนะครับ
คนจะเยอะตลาดวันอาทิตย์
ขายทุกวันค่ะ
ตลาดตลาดตลาดวัดตลาดหน้าวัด
เพราะนั้นก็จะมีเอกลักษณ์ของนั้นครับ
ร้านเบเกอรี่
เขาบอกให้ระวังเชือก
ร้านแนนแนนแซ่บละ
จะมีป้ายระวังเชือกก็เลยผมมาดูระวังทำไมระวังทำไม
ให้เห็นหน้าเห็นหนวดหน่อยค่ะ
โอ้
สุภาพเบเกอรี่สุภาพค่ะ ครัวปังกลุ่ม
โอ้
ทำเบเกอรี่ขาย
อ่า อ่าขอชมเชยหน่อยขอชมเชยหน่อย โอ้โหเจ้านี้อุ่น อ่า อุ่นเดือดพุดๆเลย
อะไรเนี่ยกระเพาะปลาเหรอ กระเพาะปลาเจ
กระเพาะปลาวาฬ
ไม่ไปโรงเรียนเหรอคนนี้ เออ
กระเพาะปลาวาฬ
โอ้มาแล้วมารอหลวงปู่ มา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 
วันธรรมดาขายได้เยอะไหม หมดหมดหม้อเลยนะ
ขายดี
แม่ นั่งลงอยู่
แต่ขายดีไม่ยากหรอก
ขายดีไม่ยาก ถ้าขายชั่วยากเหรอ
<laughs> ขายชั่วยากน้องมีขายดีฮะ
ขายดีไม่ยากถ้าขายชั่วยากขายดีไม่ยาก
ที่นี่มีแต่ขายดีทั้งนั้นแหละขายดีทุกร้านเลย
อ่าขายดีไม่ยากขายชั่วยาก
อ่าที่นี่อ่ะ ที่นี่ขายดี
โอ้โหมีตู้ถาดมีพับพีให้เรียบร้อย
กี่เมนูเนี่ยร้านนี้
กี่เมนู
โอ้
ฮะ
โห
กี่เมนู
ร้านนี้ร้าน
เข้าแล้วไม่ต้องออกเลย
ร้านนี้ร้านทับพี
กินจุกพอดีโอ้โหขนาดนี้
โอ้ โห ไม่ต้องปีนใครไม่ต้องแย่งกันเลยใครจะตักถาดไทย
สังเกตดูด้ามผัก
ตักเหมือนกันเลย
โอ้ เข้าแถว
เอาแถว
นี่แสดงว่าคนยังไม่จอแจถ้าโจรจอแจแล้วมันจะวางไม่เป็นเรียบ คนมาต่างตแสดงว่ามันจะไม่เข้าแถวแถวเงี้ย
มันจะชี้ต่างคนต่างชี้
โอ้
โอ้นี่ร้านสดร้านสด
โอ้นี่มันฝรั่งอะ
มันฝรั่งมันฝรั่ง
โอ้เมืองไทยขายมันฝรั่งด้วยเหรอ โอ้แล้วแตงอะไรเนี่ย
สุกินี่ครับท่าน
ฮะ
แตงสุกินี
สุกินี่ครับ
สุกินดีเหรอ
สุกินี่ครับ
โอ้
ไอเจีย
มะอื้อมะอื้อเงา
สุกินดี
มะอื้อเงา
เออ ตลกเนาะ
สุกินี่สุกินี่ฮะ
แบบนี้ สั่งมาจากประเทศไหนเนี่ย
ประเทศเชียงใหม่
อ่า
ประเทศเชียงใหม่เหรอ
เทล้านนา
โอ้ยโอ้นี่บักติ๊งตังอ่ะ
เทล้านนา
เออจริงจัง
หมักติ้งตังเหรอ
โอ้ อย่างนี้ด้วยบักติ๊งตังเอามาขายเนาะ
ติ้งต่างผมเพิ่งเคย
ของต่างประเทศเม็ดมันจะใหญ่กว่า
กินดี
เอามา
ของเรา
โอ้โห
จากไหนอ่ะ
หมักเชียง
ของต่าง
เชียงใหม่ครับ
ตังลูกใหญ่
เชียงใหม่
เชียงใหม่อีก
ใช่ครับ
มาต่างประเทศ
โอ้
ส่วนใหญ่จะเชียงใหม่หมดเลยครับ
อืม
ร้านเจียมเหรอ
ไม่ครับร้านพลังบุญครับ
เออร้านพลังบุญ
ชายแหพลังบุญ
คายแหเหรอ
ขายแหครับขายแห
โอ้โหนี่ใหญ่มากเลยหัวหอม
อันนี้มักเล่นมักเล่นเลยเนี่ย
โอ้โหกระเทียม
โอ้โห
หอมเทศ
หอม
หอมฮะหอมฮะ
หอมเว้ย
หอมเทศ
โอ้โหเนี่ยต้นเดียวนี่จุกเลยเนี่ย
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวพอได้ไม่ต้องเทศฮะให้มันเทศ มีทั้งมันเทศหอมเทศมะเขือเทศฮะเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยผักกาด
อ๋อมาจากดอย
ไม่ใช่ อะไร
เอ่ออันนี้
อะไรเนี่ยอันเนี้ย
celery ครับ
เซเลอรี่
ฮะ
celery ครับขึ้นช่าย
อะไรกู
ขึ้นช่ายฝรั่ง
กูจะ
ครับ
ขึ้นช่ายฝรั่ง
เราเรามาเรียกเองกันเองมาฮะ
แล้วมีขึ้นช่ายไทยไหม
โอ้โห
ขึ้นช่ายไทยวันนี้มีครับ ขึ้นช่ายไทย
ดูดิตัวเล็กขนาดไหน
มันเล็กกว่ามันเล็กกว่า
อ๋ออันนี้ครับ
โอ้ย
นี่นี่ไงเนี่ย
อ๋อนน
อันนี้
มันต่าง
เทียบกันเทียบกัน
เขาจะเขาจะ
กันเลย
เทียบกัน
ตัดรากออกครับ
ต่างกันเนี่ย
ต่างกัน
ขึ้นช่ายไทย ขึ้นช่ายฝรั่ง
ขึ้นช่ายฝรั่งครับ
โอ้มันโตกันตั้งเยอะตั้งแยะเลยเว้ย
จุกพอดี กินแล้วจุกเลย
เนี่ยเป็นผลผลิตของชาวชนเผ่าค่ะ
โอ้นี่ของมะเขือเทศแท้ๆเลยเนี่ย
มักเล่นมักเล่น
ครับมัน
มะเขือเทศแท้ๆเลยมันโตลูกโตๆนี่มะเขือ
ใหญ่ขนาดนี้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ราชินี
เทศแท้
ทำไมลูกเล็ก
ถ้ามะเขือเทศไม่แท้เนี่ยลูกเล็กๆกระปุดกระปิด โอ้
แครอทกระปุ่มตะป่ำ ไม่เหมือนบ้านลาด
แอบนี่หัวไม่ค่อยสวยเลยนี่หัวเล็กๆเลย
ประกาศส้มอันนี้ ประกาศส้มครับอันนี้
เนี่ยเนี่ย มันหัวไม่ค่อยสวยเท่าที่เราปลูกเลยเนาะ เนี่ย จะฉุนเท่าไหม
ไม่ฉุนเท่าหรอกฮะ
อ๋อของเราฉุน
ตัวเล็กฉุน
โอ้นี่ร้าน
จริงๆ
กว่า
เจ้าอ้อนหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหร้านอะไรเนี่ย
น่าจะร้านเจ้าอ้อน
อ้อนมันอยู่มุมโน้นใช่เหรอ
เขาย้ายมาแล้ว
อ๋อ ใช่ไหมน่าจะอ่อนไหมเนี่ย อะ อ๋ออ่อนจริงๆด้วยเหรอ
ร้านอ้อนเปล่า
อ๋ออ๋อ
นั่นแหละ
ร้านอ้อนเปล่า
มากเลยค่ะพ่อท่าน
ร้าน
เออ
โอ้โห
โอ้ระวังระวังระวัง
ออกมาตัวบักใหญ่เลยเว้ย
นมัสการค่ะ
<laughs> ตัวบักใหญ่เลย
พ่อท่านกลับวันไหนคะ
มาถึงก็ไม่ให้ไล่กลับแล้ว
โอ้ ย จะไล่กลับแล้ว
โอ้เพิ่งจะมาถึงจะไล่กลับแล้ว
มาถึงจะไล่กลับแล้ว
ไม่ใช่ค่ะจะพาจะพาอ่าเด่นงาน
โอ้
จะพาเด่นงานมา
โห
อ๋อหาลูก
ลูกชายเออ
ลูกชายเหรอฮะ
กำลังจะโควิด ไม่รู้จะได้ปิดอีกหรือเปล่า
สมัยเรียนเลย พบที่โรงเรียน
อ้าว
สมัยกลับไปนั่น
เรามาก่อนเดี๋ยวคนมาคนจอแจเรามาไม่คือ มาตอนนี้ดีแล้ว พอเรามาคนมันมากๆมาไม่คือ
นี่ร้านพรีเมียมเปล่า ร้านสปจ
ตอนนี้พอดูพอเดินเดินเดินช้อปปิ้งได้บ้าง
เปล่าเนี่ย
ขาไม่ดีก็เลย
อ่าไม่เป็นไรขายไม่ดีเอาไปอบรมดิ
อืมไปอบรม
<laughs> อ่า
นี่มังลูกแม่
ฮะ
ร้านนี้มังลูกแม่
ร้านไหนร้านไหน
ร้านนี้ค่ะ
อ้าวเหรอไม่เห็นมีอาหารเลย
ไม่เห็นยังมังเลย
มังลูกแม่ร้านขายอาหารไม่ใช่เหรอ
โอ้ยมังหายไปหมดแล้ว
ข้าวครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้อัด
ข้าวข้าวสังหยด
โอ้โห
ข้าวสังหยด
ไม่เสื่อมแล้วเนี่ยไม่เสื่อมคุณภาพเลย
โอ้ อัดอัดอย่างนี้เลยเหรอ
อัดอย่างนี้ไม่เสื่อมคุณภาพเลยเนี่ยว่าไว้ตั้งปีไม่เสื่อมคุณภาพ
มันเหมือนอิฐบล็อกเลยนะเนี่ย
แคบไปหน่อยลูกค้ายังไม่เอาเลยจะเอาตึงๆลูกค้านี่สุดยอด
โอ้ ต้องตึงๆลูก้ค้าสุดยอด
โอ ยสุดยอดสุดเยี่ยมเลยเนาะ
เหมือนอิฐบล็อกเลย
เป็นเป็นสินค้าที่ระบายมาจากร้านที่ที่บ้านลาดเรา
สุด
มาช่วยมาช่วยกันเปิดก่อน แล้วก็เด็กๆก็ไปช่วยร้านใหญ่ชมรอ
อ๋อ
อันนี้ผู้ปกครองค่ะ
อ๋อนี่ไงชมรยังไม่เข้าชมรเข้าทีหลัง
เราไปเที่ยวชมรมครับ
ดูหลังร้านที่มีฝิ่นไหม
สาธุ
นะซุกมาดูซุกฝงซุกฝิ่นไหม อ่าหลังดูหลังร้านซุกฝงซุกฝิ่นไหมไหม
สาธุสาธุ แอบตีท้ายครัวร้านเจ๊บ๊วยโภชนา
ประกาศขาว
โอ้ยอย่างนี้หัวประกาศมั้งเว้ย
ครับ
หัวไชเท้าค่ะ
หัวประกาศ
หัวประกาศ
อันนี้บวยแล้วบวยแล้ว
ฮะ
บวยโอ้นี่ขาเห็ดแล้วเนี่ย
เอ่อเห็ดเห็ดไรเห็ดไรนี่แตน ออริจิออริจิค่ะ
เนี่ย
เห็ดออริจิค่ะเห็ดญี่ปุ่นเห็ดเกาหลี
เห็ดอะไรมันบานไอ้ดอกไอ้ดูนี่น้อยเดียวขาเบอเลย โอ้ย เห็ดเป็นเป็นโรคชนิดหนึ่งมากนี่ขาโตหัวเล็กเนี่ย
เห็ดเป็นโรค ค่ะ
อ้าว
พ่อครูมาพ่อครูมา ไอติมมาแล้วค่ะไอติม
โอ้ สุขสำราญเบิกบานกันดีเนาะ โอ้ยแก่เท่ากันไปเรื่อยๆโอ้
นี่กาดตกนี่กาดตก
นี่ไม่ใส่
เป็นกุ๊กเป็นกุ๊ก
กาดตก อย่าประมาทนะอย่าประมาทอย่าทำเป็นประมาท คนเข้าไปเข้ามาพวกเนี้ยมีร้านค้าในคนจรไปจรมาจะประมาท พวกเราก็ไม่อะไรคน ไปไปมามา โอ้มีคนมานั่งกินแล้ว <laughs> อ้าวอ้าวสาธุ
อ่าสวัสดีครับ ดีมาก <laughs> ไหน
อ้าวอ้าวสาธุสาธุ
โอ้ยังไม่ได้เปิดหลายร้านเนี่ย
แต่เช้าเลยเนาะกินแต่เช้ากัน โอ้นี่เป็นชาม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 เลย
ผัดไทยก๋วยเตี๋ยว
เส้นมีเส้นใหญ่เส้นเล็ก เส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่
ว่าท่านคะวันธรรมดาลูกค้าน้อย เลยต้องปิดสองแผนก
อ๋อเหรอ
แล้ววันวันเสาร์อาทิตย์อะก็
เป็นเพราะโควิดหรือเปล่า
ใช่โควิดหลังโควิด
อ๋อโควิด
โควิดคนก็น้อย
ลูกกูเยี่ยมไปเยี่ยมผักปั่นด้วยล่ะเด็กๆเขาช่วยผัก
ไหนเด็กผักปั่น ไหน อ๋อ โอ้โห ปั่นใหญ่เลย ก็ขึ้นนี่ ออกโน่น
สวัสดี
โอ้ยบีทรูทหัวโตดีเว้ย บีทรูทเลยนะ บีทรูทเลยนะ หัวโอ้หัวโตจังเลยเนาะ หัวโตดีจัง โอ้ หัวโตจังเลย
ผักปั่นเหรอ ปั่นอะไรเนี่ย ปั่นแดง
ก็เจริญไปอยู่เรื่อยๆเนาะ โอ้ทำซะเรียบร้อยหมดเลยเนาะ ที่ทางดีขึ้น มังลูกแม่
ทอง
มังลูกแม่อะไรไม่เห็นมีขายมังเลย
เข้าทางนี้
ฝั่งนี้ยังไม่ได้เยี่ยมก่อน
เออไปไป
นี่ร้านพลังรักครับขายดีมากร้านนี้ครับ พลังรัก
โอ้โหร้านใหญ่เลยเนี่ย ยังกับพลาซ่านะเว้ย โอ้
เรายืมเรายืมก่อนบอกเขาได้เลยเพราะเราเราเคยไปทิ้งไว้ไง
โอ้มีคนละครึ่งได้ด้วยเนาะเนี่ยเนาะ
โครงการคนละครึ่งได้ด้วยฮะ ร่วมโครงการ คนละครึ่ง
ข้างในเป็นสินค้าประเภทรีฟิลเอาขวดมาเองเอาภาชนะมาใส่เอง
หอมหอมแดงหอมกระเทียม
ทานทานบุญ
ฮะ
ทานบุญด้วย
ทันบุญเปล่า
ทานบุญ
ตัวสูงมากเลย
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้โห
นี่มาขายให้แม่อีทดูหน่อย
ไปไงว่าไง
แม่อีท มาเรียนที่นี่
เหรอ แอบซุกอยู่เนี่ย
ได้งานอยู่ที่นี่
ให้แม่อีทดูหน่อยแม่อีทเป็นห่วง
สูงสูงสองเมตรยัง
เกินแล้วมั้งไม่ถึง
เท่าไรร้อยเก้าสิบแล้ว
เท่าเท่าเดิม
เอ๊ะท
สาวๆมา ทานบุญ
ทานบุญน้องจิลลี่
ำเออ
มาอยู่มาเรียน
เรียนราม
เวลา
เล่นลาวก็ทำงานอยู่ที่นี่แล้วเป็น
เลี้ยงตัวเอง
ใช่
อันนี้พ่อพ่อไพศาลค่ะ
อ๋อ
พ่อไพศาล
พ่อไพศาล
พ่อของไพศาล
ไพศาลสัมมาจิขาจารย์
สถานีอยู่แถวเรียโศกเลย
ก็ดอยแล้วบอกแล้ว
ไพศาลจบแล้วเหรอ อ๋อเหรอออกมาทำงานแล้ว อ๋อ แล้วใครใคร แล้วแล้ว
ไปออกซอยเทียมพร
ครับ
ไปดูสกจฮะ
เออเดินไปดูสกจ โอ้ จนจน
จนจน
ฝึกฝนบุญนิยมจนจน
ว่ามีความเป็น
ฮะ
ง่าย
ซอยแจ้ง
คนที่รับมีดมาอยู่มาอยู่ให้
ที่สุดซอยจนจนซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะ บอกราคาถูกมาก
อะไร
ยี่สิบห้าล้านหาย
เหรอ
จนจนซื้อ
ซื้อแล้วแล้วเหรอโอ้โหเว้ย ว้าวเว้ย เศรษฐีเงินถัง
อ๋อ
เข้าไม่ได้
ต้องกลับไปที่เดิมครับกลับที่เดิมครับ
ตรงนู้น
ถูกมากเลย แต่ว่าจะมีปัญหาต่อไปก็คือว่า โครงการเขาก็จะทำโกดังเก็บสินค้า แต่ว่ารถเข้ารถออกเนี่ยเขาก็จะเจออันดับแรก
โอ้โหดีครับเนี่ย
เดี๋ยวจะเจอจนจน
เขาบอกว่า เออแต่ต่อให้ตำรวจมาเคลียร์ตำรวจบอกโอ้ยซอยนี้ ท่านโพธิรักษ์กับ ไอ้คุณจำลองเขาเส้นใหญ่ไม่ได้
หยุย ผม
แต่ไม่ได้
เราแน่
โยนไปบอก
นักเลงประจำซอยไง
จำลอง
เราไม่ใช่นะ
เราไม่เคยไปแบ่งอะไรใครเลยว่าถือว่าเราเส้นใหญ่ที่ไหน ไม่เคย ไม่เคยไปแบ่งแบ่งอะไร
ตำรวจผมว่าตำรวจก็หาเหตุผลที่จะ
ไม่มาทำงาน หาเหตุผลที่จะไม่มาทำงาน
หลวงพ่อองค์นี้ย้ายมาอยู่หน้าวัดแล้ว
หลวงพ่อนี่หน้าเหมือนประเหมาะสมมากเลยเนี่ยเอ้ยมันนาคมันนาคเหมาะสมมากเลย
นี่นี่มีใบไม้ด้วยนะเป็นศาสนาธรรม
ออกไม่ได้อีก
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย เขามีไฟบังคับ
ออกมาได้แล้ว
นี่แล้ว
โอ้โห
สกจ
ต้องไปให้ถูกทางเขาครับ
สุขาอยู่หนใด
ประตูซ้ายประตูขวา
เออ ไม่ให้ออกนอกไอ้เส้นทาง
เนี่ยเอาอะไรคลุมไว้เนี่ยอะไร
ต้นเสียงป่ะ
เส้นทางร้านไอติมรถไอติม
เดินดีๆนะมันเดินไม่ดีถูกน้ำรดนะ
อาจารย์สุวรรณ
ไปรถอยู่
เขารดน้ำอยู่
ที่ต้องมี
รดน้ำอยู่เดินให้ดีนะเดินไม่ดีถูกน้ำรดนะ
สามารถ ผ่านได้
นี่อันนี้ก็ทำหมดแล้วนะครับ
นะ
ความ ลวดลายหมดแล้ว
โอ้โหมีหลุมมีบ่อด้วย
มันไม่เป็นธรรมชาติมันไม่ร่มอยู่
เออ ไม้ร่มมาเห็นเนี่ยบอกโอ้ยธรรมชาติเราเสียหมด กลายเป็นถูกจับ
คนละคอนเซ็ปต์
ถูกจับวางหมดเลยเนี่ย
ครับ
ถูกจับวางรูปนั้นรูปนี้โอ้โหทีนี้
เพราะท่านเคยตัดสินว่าไม้ร่มเหนือกว่าไม้เทศตรงที่ว่า ไม้เทศต้องจัดแต่ไม้ร่มนี่ไม่ต้องจัด
เขาวางเขาโยนโยนเขาไม่ร่มในประเภทโยน โยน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 ให้มันเป็นธรรมชาตินี่นี่เขามาจับเรียงของเขานี่จะ ศิลปะเรียงกับศิลปะโยน
ผมให้เขาเอาไม้หินที่เสียโศก มีเหยื่อใช่ไหมเขาช่วยตัดให้หน่อย เขากลับไปโยนในต้นไทรแม่ผมก็ ทำเองก็ได้
แต่ไม่ล่มกับตาอุดไม่เหมือน
โยนไปก็
นี่ไม่รู้จักอะไร
กันนะครับ ตาอุดนี่กองกองเป็นกองกอง
นั่นแหละคนกองจงยองคนโกนโยนโยน อะไรไปเสร็จแล้วเป็นนั่นแหละเป็น ธรรมชาติเป็นศิลปะถ้าเป็นจัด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 มันจะไปแข็งมันแข็งมันไม่ได้เป็นนั่นนะ
จับโยนเฉยๆ
อ่าไม่ถูก
ท่านบอกว่าแบบนี้เราก็ทำได้ใช่ไหม
ตาอุ
อ่า
อุ
เฮ้ยตกลงหนักเท่าไหร่เนี่ย
เอาเอาความเย็นมาฝากด้วยดีจังเลยค่ะเอาอากาศหนาวมาฝาก
แน่
ทำไมมันไม่หนาวเหรอ
ชอบหนาวเหรอ
เพิ่งหนาวสองวันเองค่ะ
เหรอ
หนาวสองวันเองเหรอโอ้แต่ก่อน
ก่อนหน้านี้ร้อนมากค่ะ
วันละสิบหกองศา
พ่ออยู่นี่หนาว
โอ้อิจฉาเลยเห็นบ้านลาดใส่หมวกใส่เสื้อกันหนาวกัน
เยอะ
ไม่มีทางออกเลยเนี่ย
เนี่ยเราช่อง
ออกได้ค่ะ
เราช่องนี้
ไปสกจได้ไหมอุ
โอ้ยรอดอย่างนี้เหรอ
ไปสกจได้ไหม
สมมติเอาไว้
ไม่งั้นก็ต้องอ้อมไปข้างหลัง
นี่
ข้างหลังนู่นค่ะ
ออกได้ค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้ก็เปิดได้แล้วค่ะ
ช่องทางธรรมชาติใช่ไหม
เนี่ยเปิด เปิดนิดเดียว